กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กัน โฟร์ MpZ TV กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟของเรา โอ้ใจหน้าไปไหนวะ เซิร์ฟของเราเราจะเอาเซิร์ฟนี้เล่นแล้วครับเพราะเราเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี้เอง มาเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์แล้วกันเนาะ เซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปทัวร์ เฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย ไปไปไป อย่างแรกก็มาทัวร์บ้านเราก่อนนะครับนี่ครับที่นอนสองอัน ที่นอนน้องกับที่นอนผม แล้วก็ที่ทำเป็นชาร์จเนี่ย แล้วก็ปรับไฟนิดๆหน่อยๆเก็บของนิดๆหน่อยๆนะครับเอาลงไป อ่านี่ครับ อันนี้เก็บของ เก็บพวกของแต่ผมยังไม่ได้ปูพื้นข้างล่างครับ มีพวกเตาพวกอะไร แค่เนี้ยบ้านผมเดี๋ยวผมจะพาไปสวนของผมนะครับ นี่ครับปลูกสิบชาตินะครับ ข้าว คุณมาดูข้าวผมสิครับ ผมปลูกสิบชาติครึ่งแล้ว แมงมุมยังอยู่เลย ดูครับ ดูต้นอ้อยครับ สูงจะถึงไร่แล้ว ข้าวผมปลูกมาสิบปีแล้ว ขึ้นแค่ต้นเดียว เห็นไหมเนี่ย ขึ้นต้นเดียว โอ้โห ดูดิ เก็บสักต้นนะครับให้อีก ไม่ให้กูอีก ไป เดี๋ยวเราเดินไปพิพิธภัณฑ์กันเลยครับ
เดินเดิน
เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน
เดิน
เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอ้ยเหล็ก นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรา ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนรู้ไหมครับ เวลาผมมาเกิด ผมเกิดตรงนี้นะครับ เกิดตรงบ่อน้ำจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เกิดปุ๊บ อยู่ตรงนี้ครับ เกิดมา แล้วผมก็ขึ้นไม่ได้ครับ ตอนแรกขึ้นไม่ได้ มันสูงกว่าหัวผมนิดเดียว แล้วผมก็สร้างทางออกทางนี้ครับ แล้วก็อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ้าวค้างอีก นี่ครับทางออก ผมก็เลยขุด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  ขุดขุดแล้วก็ขึ้นมา
ไปแค่ที่มือเลย
โอ้ยแค่จะมืดแล้วไป พอขุดขึ้นมา นี่ครับถ้ำ นี่ครับถ้ำของผม ถ้าคือมัน ถ้ำมันทางนี้ก็ไปถึงพิพิธภัณฑ์ได้ครับดูครับจะเห็นราคาพิพิธภัณฑ์นะ นี่มันมืดแล้วนี่หว่านี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์อะไรพิพิธภัณฑ์เลย ก็ไม่มีอะไรมากนะพิพิธภัณฑ์ผม นี่ครับพิพิธภัณฑ์ ก็มีพวกเหมือนของเต้ซึ่งไฟเยอร์ ผมก็ก๊อปก๊อปรูปแบบของเข้ามา ไม่มีอะไรทำ ไปดูของเต้ซึ่งไฟเยอร์ โอ้ ตอนมือนี่แหละรีวิวบ้านเราสวยเลย ไม่ยากเลย ชิบหาย เปิดให้ด้วยพระราชทานจะเข้า เฮ้ย ผีหาย เอามาปิดบั๊กเดี๋ยวผมเอาผีกลับมาก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ผีกลับมาเป็นเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้มันติดบั๊ก บั๊กอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็หายไปหมดเลย เก็บของก่อน นี่ไง แมงมุมเข้ามาเกิดอีกแล้ว โอ๊ยโทษด้วยนะครับผมวางผิด โอ้ย นี่ครับมีมีพวกไอ้นี่ skeleton ยายนะครับนี่ยาย ไอ้นี่ไอ้เด้งดึงชื่อมันนะครับ ไอ้นี่ครับแม่มด ไอ้นี่อันเหรอไอ้สไปเดอร์แมน ไอ้นี่ก็แมงมุม ส่วนไอ้นี่
ไอ้วอ
ไอ้ skeleton นี่ไอ้หายครับผมไอ้หาย หายทุกทีเลยกูออกเกมเข้าทีไรหาย อ่านี่ไอเบสครับไอเบส นี่ครับซอมบี้ pig เล็กเล็กเล็ก ซอมบี้ pig ครับผมอุตส่าห์ไปล่ามาจากนรกนั้นเนี่ยทำอะไรเสกมาเป็นนั่น นี่ครับซอมบี้บ้านเราครับ ไปอ้าว skeleton skeleton หาย นี่ไงมันงัดแงะลูกกรงของเราออกไปแล้วครับ skeleton เหลือแต่ธนูให้เราดอกหนึ่ง ไม่เปื้อครับเดี๋ยวเราค่อย รีวิว นี่อะไรแล้ววะ ไอ้ยาว ไอ้ยาวครับผมนี่คือไอ้ยาว ก็มีการเหล็กผมก็ขอโทษกันด้วยนะครับ นี่ครับ เอ่อ creeper นี่ครับผีทะเลทรายชื่ออะไรไม่รู้ ไอ้นี่คุณยายก็รีวิวไปแล้วไอเดดไอเดดเออชื่อไอเดด ไปครับไปชั้นสองกันเลยครับ เอาเดี๋ยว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  ลืมรีวิวเลยนี่ครับต้นไม้ ต้นไม้ไม่รู้จะตั้งคำหาอะไรนะครับ ไป ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ บ้านของผมก็มีแค่นี้ ชั้นชั้นจากบันไดมันเดินยังไงวะ ไปแล้วครับชั้นสองไม่มีอะไรเลยครับ แล้วใครทุบตรงนี้อีกแล้วครับ นี่ครับชื่อก่อนครับ ยามครับผม เราจะไปดูโซนตรงนู้นครับมีนิดเดียวโซนตรงนู้น ก็ไม่มีเยอะนะครับ นี่ครับ หัว creeper ไปตัดมาจากของมันเลย นี่หัวตัวเองครับ อันนี้ ไอ ซอมบี้ครับเพิ่งไปตัดมาสดๆร้อนๆเลย ไอ้นี่ด้วยครับไอ้นี่ก็เพิ่งตัดมาอันนี้ตัดมาสองตัวได้มาสองอัน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างกับน้องก่อนนะครับ ไปครับข้างล่างเปิดประตูให้ผมด้วย ปิดทำไมนี่ โอเค มาที่ที่นอน เดี๋ยวหันหน้าแป๊บโอ๊ะ อะไรวะเนี่ยหันหน้าหน้า เอาแล้วครับอ้าวนอนแล้วเหรอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ